อยากจะให้คุณธาราบดีนะคะเล่าถึงเศรษฐกิจเวียดนามปีหน้านะคะอะไรที่จะเป็นปัจจัยบวกและอะไรที่อาจจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลลบสิ่งที่เราต้องจับตาเชิญค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องเล่าก่อนนะครับว่าปีนี้ จี ดี พี เวียดนามเนี่ยคงโตไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักที่ทำให้เขาโตลดลงจากปีที่แล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นจาก สอง ปัจจัยนะหนึ่งก็คือพวกออเดอร์ต่างๆที่มาจากอเมริกายุโรปจีนเนี่ย ที่คิดว่าเป็นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของออเดอร์ทั้งหมดเนี่ยมัน slow down ลง
อื
แล้วไปกระทบภาคการผลิต
ม
ซึ่งภาคการผลิตของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากการส่งออกเขาเนี่ยเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับพอภาคการผลิตติดลบเนี่ย
ค่ะ
คนก็บริโภคต่างๆน้อยลงสินค้าอะไรคนพยายาม conservative ไม่ใช้ตังค์นะครับทำให้ consumption ในประเทศทุกวันนี้ sentiment มันไม่ค่อยดีเลยผมยกตัวอย่างยอดขายรถยนต์เนี่ย ตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นปัจจัยแรกปัจจัยที่สองคือว่า ถ้าถ้าคุณตามข่าวเนี่ยมันก็มีการจับพวกมหาเศรษฐีเวียดนามแล้วมันไปกระทบกับตลาด real estate ในเวียดนามนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ sentiment ในประเทศไม่ค่อยดีเพราะคนเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยก็ชอบเก็งกำไรที่ดินกันวันนี้ก็ไม่มี sentiment ที่จะไปเก็งกำไรกัน นะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยรัฐบาลเวียดนามก็มีตั้งตั้งเป้านะครับว่า ปีนี้โต ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเขาจะกลับไปที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วจะโตแบบนี้ไปอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ซึ่ง ผมคิดว่าปัจจัยหลักที่สำคัญก็คือว่าทุกวันนี้ก็มีข่าวดีว่าเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยจนสุดๆแล้วถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยลงเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ demand จากอเมริกาอะไรพวกนี้มันจะมีออเดอร์เข้ามาที่เวียดนามมากขึ้นภาคการผลิตก็จะ active มากขึ้น นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลเวียดนามก็พยายามแก้ปัญหาเรื่อง real estate นะครับเพราะทุกวันนี้จะจะรู้ว่าบริษัท real estate ในเวียดนามเนี่ยมี bond default หลายแสนล้าน นะครับ
อืม
ซึ่งบริษัทเราเนี่ย ต้องรีบสร้างโปรเจกต์แล้วก็เอาเงินจากการสร้างเนี่ยมาคืนบอนด์ที่ที่ได้ต่ออายุออกไป ซึ่งรัฐบาลเนี่ยกำลัง facilitate ด้วยการที่จะแก้กฎหมายเอ่อเรื่อง land land policy นะครับเพื่อทำให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถก่อสร้าง แล้วก็ generate แล้วก็ขายได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางปีหน้าเนี่ย land land law ตัวใหม่จะออกมาซึ่งจะทำให้พวกบริษัท real estate เหล่านี้สามารถสร้างโปรเจกต์ได้เร็วขึ้นแล้วก็เอาเงินมาคืนได้เร็วขึ้น ผมคิดว่าอันนี้เป็นสองปัจจัยหลักครับที่จะทำให้เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งอีกที
อืมครับผมแล้วในเรื่องของการที่เศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยดูเขาเนี่ยเขาจะประคองตัวค่อนข้างดีเลยนะครับรู้สึกว่าจะเนื้อหอมมากๆเลยในช่วงต้นของรายการนี้เราได้ได้ได้อ่านอ่าบทความที่เขาวิเคราะห์นะครับว่าเขาประคองตัวอ่าที่ที่รักษาสมดุลของตัวเองได้ได้ค่อนข้างจะอ่าเรียกว่าดีเลยทีเดียวนะครับคุณคุณธราบดีมีความคิดเห็นยังไงบ้างวะครับว่า
โอ้
เราจะเรียนรู้อะไรจากเวียดนามในกรณีที่เขาเนี่ยการวางตัวและหาสมดุล
อันนี้ อันนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าเขาคุมตัวเองค่อนข้างดีแล้วเขาก็เรียนรู้จาก วิกฤตการณ์เศรษฐกิจของประเทศอื่นๆนะไม่ว่าจะเหมือนจากเมืองไทยในเอเชียหรืออะไรพวกนี้คุณจะเห็นได้เลยว่าเขาคุมในในภาครัฐนะครับ หนี้สาธารณะของเขาปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งถือว่าต่ำมาก เพราะจากการที่เขามีหนี้สาธารณะที่ต่ำเนี่ยแล้วเขาเขาพยายามหารายได้ให้มากขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาเงินจากหนี้สาธารณะที่ต่ำเนี่ยไปพยายามไปสร้าง infrastructure ปีละ สามหมื่น ล้านเหรียญก็เป็นการลงทุนของภาครัฐ เพื่อ improve infrastructure เพราะนั้นเขากำลังจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงในภายในปี
อืม
สองพันสามสิบ เนี่ยครับซึ่งตอนนี้อยู่ในแผนของรัฐอยู่แล้ว แล้วก็นอกจากนั้นสร้างอ่า expressway เหนือจรดใต้ก็คือพยายาม improve เรื่อง infrastructure ทั้งหมด ในในขณะเดียวกันเรื่องเรื่องการคุมค่าเงินการคุมเรื่อง monetary policy เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเขาทำดีได้ดีมากในช่วง
อื
สิบ ปีที่ผ่านมา
ม
เขาพยายามคุมเงินเฟ้อให้ต่ำแล้วก็พยายามคุมดอกเบี้ยให้ต่ำแล้วก็คุมค่าเงินให้นิ่ง ไปดูได้เลยครับว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่ไม่ต่างจากตรงนี้เลยเพราะนั้นเนี่ยเขาก็ทำอย่างนี้ต่อไป นะครับ เอ่อ และนอกจากนั้นเนี่ย ทุกคนก็รู้แล้วว่าเขาเนี่ยได้ผลประโยชน์จาก China Plus One Policy ที่ มีการย้ายฐานการผลิตออกจากเมืองจีนนะครับซึ่งทุกวันนี้เวียดนามได้ผลประโยชน์มากปีหนึ่งเนี่ยมีการลงทุนไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านเหรียญนะครับแล้ววันนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าค่าแรงในเวียดนามเนี่ยมันมันไม่ได้ถูกกว่าเมืองไทยแล้วนะครับในในของ labor intensive เนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ก็คือเขาก็ต้องการ move up value chain นะครับจากที่เป็น labor intensive เนี่ยเป็น high เป็น high salary base ก็คือ move ไปส่วนเป็น supply chain ของอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะ Samsung Intel หรือแม้กระทั่ง Apple ที่จะย้ายฐาน iPad มาผลิตที่เวียดนามอีกเร็วๆนี้นะครับและนอกจากนั้นจะเห็นได้ว่าไบเดนเนี่ยก็เพิ่งมาแล้วก็ยินดีที่ให้เวียดนามเนี่ย เป็นฐานการผลิตเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ที่จะมาทดแทนไต้หวันเพราะฉะนั้นถ้าคุณถ้าเราตามข่าวเนี่ย
อืม
ซี อี โอ ของ NVIDIA นะครับ เจนเซ่นหวางเนี่ยก็เพิ่งมาเวียดนามแล้วก็มาเจอนายกมาเจอบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ของเวียดนามก็ตกลงว่าเวียดนามเนี่ยมีสาม สาม requirement ที่เขาต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องของ data ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอช อาร์ หรือแม้กระทั่งเรื่อง infrastructure เขาบอกเวียดนามมีพร้อมเพราะ NVIDIA เนี่ยก็มีแผนที่จะร่วมลงทุนกับบริษัทในเวียดนามในการทำเรื่อง เอ ไอ infrastructure data center ก็ เอช อาร์ development ในเวียดนามครับผมก็บอกว่าเวียดนามเนี่ยเขา มีข้อดีก็คือเขามีแผนระยะยาว
อืม
แล้วก็มี action plan ในแต่ละอย่างที่เขาจะต้องเดินให้เป็นไปตามแผนนะครับ
อื้อฮือ
อืม
<laughs> ฟังแล้วอืมรู้สึกทึ่งเหมือนกันนะคะ คือมีแผนทั้งไกลๆ แล้วก็พยายามมองในเรื่องสมดุลจัดการเรื่องการเงินได้อย่างดีอีกนะคะ ก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ
อืม
ปีหน้าค่ะคุณธราบดีคะ จี ดี พี ของเวียดนามเนี่ยคาดการณ์ว่าจะขยายตัวอยู่ที่เท่าไหร่คะแล้วมีกลุ่มธุรกิจอะไรบ้างที่เติบโตหรือว่ามีแนวโน้มไปในทางบวกแล้วก็น่าลงทุน
คือปีหน้าเนี่ยเวียดนามเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะโต หกจุดห้า นะครับ แล้ว หกจุดห้า ของเขาเนี่ยจะโตไปถึงถึงปี สองพันสามสิบ เลย นะครับ ซึ่งถ้าถ้าเกิดเขาโตอย่างเงี้ยรายได้ต่อคนต่อหัวของเขาเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า แปดพัน แปดพัน ถึง เก้าพัน เหรียญ ซึ่งใน สองพันสามสิบ เนี่ยรายได้ต่อคนต่อหัวเนี่ยไม่น่าจะสูงกว่าเมืองไทย เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมถ้าเกิดเขาสามารถโตได้ตามแผนอย่างเงี้ยนะครับ คุณจะเห็นได้เลยว่าชนชั้นกลางของเขาเนี่ยที่จะขึ้นมาจากชนชั้นล่างเนี่ยจะเพิ่มอีกมหาศาลจาก ยี่สิบ ล้านคนในปัจจุบันเนี่ยจะเป็น สามถึงสี่สิบ ล้านคนในไม่กี่ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นการบริโภคสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ หรือแม้กระทั่ง retail หรือแม้กระทั่งโรงแรมการท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ย มันมันจะต้องมีการซื้อขายเพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าบริษัทไทยเนี่ย ที่เรามี สินค้าที่เรา สามารถมั่นใจว่าเราสามารถบุกเข้าตลาดเวียดนามได้เนี่ยน่าจะลองเข้าไปบุกตลาดเวียดนามสักหน่อยฮะโดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคที่เวียดนามเนี่ยเขาชอบสินค้าไทยเป็นเป็นโต เป็นหลักอยู่แล้ว ครับ
อืม อย่างอย่างนี้การลงทุนจากของอ่าต่างต่างชาติเนี่ยนักลงทุนไทยเราเนี่ยนะครับไปลงทุนในเวียดนามเนี่ยมีจำนวน เป็นยังไงบ้างครับแล้วยังมีมีช่อง
อ๋อต้องครับก็ต้องบอกว่าบริษัทไทยใหญ่ๆที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับเกือบทุกกลุ่มเนี่ยมีการไปลงทุนในเมืองไทยหมดแล้วเกือบทุกด้าน นะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอส ซี จี ใช่ไหมฮะเอ่อ Central บี เจ ซี นะครับทุกคนเนี่ยไปไปเข้าอมตะกัฟปีกิมซุปเปอร์ทุกคนเนี่ยเข้าไปลงทุนในเวียดนามหมดแล้ว ก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมองว่าเวียดนามในสิบปีข้างหน้าเนี่ยยังไม่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ในประเทศอีกมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากจะไปเข้าไปเข้าไป tap ตลาดนี้ซึ่งเป็น growth market ครับ
อืมแล้วในลักษณะแบบบริษัทที่ระดับย่อมย่อมลงไปอย่างเงี้ยครับลักษณะ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีมีมีพื้นที่ให้เราไปไปบุกตลาดเขาไหมครับไปลงทุนที่นั่นไหมครับ
ระดับระดับย่อมลงมาเนี่ยนะครับก็มีหลายๆเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็น เอ็น เค นะฮะที่ ยี่ห้อเอ่อพวกเบนโตะ ขาไก่อะไรพวกนี้นะครับเจเล่เนี่ย popular มากในเวียดนาม
อื
นะครับหรือแม้กระทั่งฮานามิเนี่ยก็ไปขายสิน
ม
ขายในเวียดนามมานานแล้วหรือแม้กระทั่งบีทาเก้เลยพวกนี้ก็ไปประสบความสำเร็จเนี่ยผมคิดว่าสินค้าไทยเนี่ยมีโอกาสหมดทุกอันนะครับเพียงแต่มันต้องลองเข้ามา approach เข้ามาในตลาดดูและลงตลาดจริงๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าปัจจัยเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยมันมันมันตรงข้ามกับเมืองไทยเกือบทุกด้านเนี่ยของเขากำลัง growing market ยัง population กำลังมี wealth มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าธุรกิจไทยเนี่ยน่าจะเข้าไปบุก
อืม
ตั้งหนึ่งครับไปลองดู
อืมค่ะเมื่อสักครู่คุณธราบดีจริงๆก็แตะไปบ้างแล้วนะคะในเรื่องของการรักษาสมดุลอำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐนะคะเรื่องนี้เนี่ยเราสามารถเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้างคะ
คือคือผมเวียดผมว่าเวียดนามเนี่ยเก่งมากนะครับเขาก็รู้ว่า อเมริกาเนี่ยก็เขาเรียกนะก็ เขาเรียกชอบเวียดนามนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่ไบเดนมาเนี่ยเขาพยายามหา สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศเขาด้วยการที่จะ ให้เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยซึ่งเขามีฐานอิเล็กทรอนิกส์ industry อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของซัมซุงของ Intel ของ Apple เนี่ยนะครับวันนี้เขาต้องการต่อยอดไปเซมิคอนดักเตอร์ และในขณะเดียวกันตอนที่คุณสีจิ้นผิงมาเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าทั้งอเมริกากับ กับจีนเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น comprehensive partnership กับประเทศเวียดนามนะสูงสุดทั้งสองอันแล้วเป็นคู่ค้ารายใหญ่เบอร์หนึ่งเบอร์สองของเวียดของเวียดนามเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเชิญจีนมาเนี่ยก็คือไม่ให้น้อยหน้าอเมริกา นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ย จีนก็มาสิ่งที่ผมติดตามเนี่ยจีนมีเซ็นสัญญาสามสิบหกฉบับกับเขานะครับร่วมมือกับทุกด้านแต่ผมคิดว่ามันสำคัญที่สุดก็คือว่ามัน เนี่ยเป็นตัวที่กำลังจะสร้าง High Speed Rail นะครับ จากคุนหมิงเนี่ยเข้ามาสู่ไหฟองไหฟองเนี่ยเป็นท่าเรือใหญ่ของเวียดนามภาคเหนือ ซึ่งถ้าเกิดเขาสามารถสร้างเสร็จเนี่ยมันจะเชื่อมเรื่อง Logistic Infrastructure ซึ่งเวียดนามเนี่ยก็จะได้ประโยชน์สูงสุดนะเพราะเวียดนามเนี่ยถูกไหมฐานการผลิตที่อยู่ในจีนเนี่ยก็ สามารถที่จะใช้ฐานการผลิตในเวียดนามเนี่ยมาเชื่อมกันได้ คือผมคิดว่าเราต้องคือเวียดนามเนี่ยเขาอย่างที่บอกเขามีแผนแล้วเขามี action plan และแผนของทุกอย่างเนี่ยล้ำลึกมาก มันมันมันเกิดจากการคิดของของ top leader ของเขาเนี่ยนั่งร่วมกันแล้วก็สร้างเป็นแผนออกมาครับแล้วก็สร้างประโยชน์กับตัวประเทศเขา
อืมค่ะภาคส่งออกของเวียดนามนี่มองว่าจะเติบโตประมาณไหนคะแล้วมีกลุ่มสินค้าอะไรที่น่าจับตาบ้าง
อืม อ่า คือวันนี้สินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของเขาก็คือมือถือนะครับ มือถือของเขาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทั้งซัมซุงครับอ่า อ่าซัมซุงเนี่ยมาตั้งฐานการผลิตเพราะฉะนั้นมือถือเนี่ยส่งออกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ เบอร์สองก็คือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็อาจจะเป็นพวกชิ้นส่วนเป็นพวก gadget ของ Apple เลยพวกนี้ และเบอร์สามเนี่ยก็จะเป็นพวก อ่า garment furniture shoes สินค้าเกษตรอันนี้คือ top ห้า top หกนะครับก็เป็นก็ และที่สำคัญก็คือทำไมเขาถึงส่งออกได้ดีก็เพราะเขามี เอฟ ที เอ กับประเทศต่างๆเต็มไปหมดนะว่าจะยุโรปอเมริกาแล้วก็ไม่ยิ่งหย่อนที่จะเซ็นต่อไปเรื่อยๆก็เพิ่งไปเซ็นกับอิสราเอลนี่กำลังจะไปเซ็นกับแอฟริกาใต้กับอเมริกาใต้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาตั้งฐานการผลิตในเวียดนามเนี่ยเขาก็ได้ ภาษีในการส่งออกไปประเทศเหล่านี้ที่ภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นจุดแข็งของเขามากจริงๆครับ
อืมจะเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวนะครับเรื่องการวางตัวของเขาแล้วสามารถที่จะพูดอะไรที่ทำให้ตัวเองนี้ได้ประโยชน์เต็มที่จากชาติมหาอำนาจทั้งหลาย
อืมค่ะเขาก็เน้นเรื่องผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักนะคะคุณธราบดีคะไปเที่ยวที่ไหนบอกได้ไหมคะส่วนไหนของญี่ปุ่นคะ
ครับ อ๋อผมอยู่โอซาก้าครับ
โอ
ครับ
้ โอ้โหแล้วเอ่อยังไปยังไป Universal อยู่ไหม <laughs> ยังมีอยู่ในแผนไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปวันสองวันเนี่ย
อ๋อต้องไปสู้ชีวิตที่ Universal <laughs> เอาใจช่วยนะคะแล้วก็ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีในช่วงสิ้นปีสนุกกับการท่องเที่ยวนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ Merry Christmas Happy New Year ครับ
ค่ะ
Merry Christmas Happy New Year ครับสวัสดีครับ
Merry Christmas ค่ะ